สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆนะครับธรรมบท เป็นบทธรรมะพุทธพจน์ในธรรมบทของพระพุทธเจ้านำมาฝากกันเป็นของดีฟังสดับ หูเข้าไปสู่จิตใจเข้าไปสู่สมองแล้วน้อมนำไปปฏิบัติได้ทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำ วันนี้บทแรกวรรคแรกเลยนี่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าความแก่และความตาย ไล่ต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไปเหมือนเด็กเลี้ยงโคถือท่อนไม้ คอยไล่ต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากิน สั้นๆแค่นี้ เราก็เห็นนะเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวต่างจังหวัดมาก่อนผมก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาไล่ต้อนสัตว์ไปมันก็เห็นภาพแหละพระเจ้าก็เลยเอาเอาเอาสภาพสังคมในปัจจุบันนะเออนะตอนนั้นเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟัง เอามาเปรียบเทียบการเปรียบเทียบของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมถือว่าสุดยอดเป็นพระบรมครูของโลก นะเขาหยิบไอ้เรื่องง่ายๆที่เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยเอามาอุปมาอุปไมยแล้วก็เอามาสอนธรรมะธรรมะเนี่ยมันอยู่ในในใน บนท้องถนนเรานี่แหละ เดินไปเดินมาเนี่ยที่ทำงานไปบ้านบ้านไปที่ทำงานเนี่ยสองข้างทางอ่ะต้นไม้ใบหญ้ามันก็สอนผมเคยก็มาพูดบ่อยเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเรื่องลมเรื่องน้ำเรื่องนก เรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรอย่างเนี้ยมันเป็นธรรมะทางนั้นเอามาสอนได้ พระเจ้าตรัสว่าความแก่และความตายฟังให้ดีนะครับความแก่และความตายไล่ต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไป เห็นไหมเปรียบเทียบเลยนะเหมือนเด็กเลี้ยงโคถือท่อนไม้ไล่ต้อนฝูงโคไปสู่ที่ทำมาหากิน ที่หากิน คือไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยก็เหมือนกับทุกวันเนี่ยวันเวลามันก็ไล่เราไป จากอายุอ้อสามขวบห้าขวบเป็นยี่สิบจากสามสิบสี่สิบเป็นหกสิบเจ็ดสิบถือไม้เท้า มีรถประจำตำแหน่งวินแชร์มีเตียงประจำตำแหน่งติดเตียงเนี่ยก็ไปนี่คือต้อน นะไล่ต้อนอายุของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราอวสาน นะก่อนอวสานอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางคนไม่เป็นโรคอยู่ๆตามวาระแปดสิบเก้าสิบไปตามวาระก็มีนะไอ้เป็นโรคเป็น โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็บางคนก็เป็นเยอะเป็นเยอะก็เพราะว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเยอะ ทรมานสัตว์มาเยอะฆ่าสัตว์มาเยอะเนี่ยพวกนี้มันกรรมมันก็จะกลับมาเล่นแล้วอีตอนปลายๆมั่งหนุ่มๆอาจจะไม่ค่อยได้เป็นเท่าไหร่แต่ว่าปลายๆมาเล่นงานแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกความแก่ความตายไล่ต้อนอายุสัตว์ใช่ไหมเหมือนกับเด็กเลี้ยงโคมันต้อนต้อนต้อน จริงๆคนที่ต้อนไอ้ที่ต้อนเราไปสู่ความตายอ่ะกาละเวลา ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่มันมีเวลา แล้วเวลาเนี่ยไม่หยุดเดินนาฬิกาตายจริงแต่เวลามันเดิน นาฬิกาตายได้ แต่เวลามันไม่มีตายมันจะไหลไปเรื่อยความแก่ความเหี่ยวตีนกาก็มาขึ้นที่หน้ามันอยู่อีกาแท้ๆเลยมาขึ้นที่หน้า เราต้องกินต้องอยู่แล้วก็ต้องตายแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเนี้ย ตราบใดที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ เราก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ศาสนาพุทธเนี่ยดีอย่างนี้คือให้เรารู้ว่าเราจะไปหลุดจากไอ้วงจรเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไร ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา นะอย่างน้อยได้โสดาบันชาตินี้แล้วตายนี่คุ้มค่าที่สุด พระเจ้าบอกถ้าใครได้โสดาบันเนี่ยยิ่งกว่า มหาราชทั้งโลกรวมกันซะด้วย โสดาบันเนี่ยได้ยากถ้าได้โสดาบันเนี่ยก็มาหกเจ็ดชาติเท่านั้น สกิทาคามีก็อีกชาติหนึ่งอนาคามีก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องมาเล่นเกม แต่มันก็ยากไอ้มนุษย์ปุถุชนอย่างเราเนี่ยแปลว่าพวกกิเลสหนาทั้งหลายเนี่ยตัณหาเยอะเนี่ยยากมากเพราะมองไม่เห็นเห็นแต่เงิน เห็นแต่ความสุขใกล้ระยะใกล้คือเราไม่สามารถมองทะลุความสุขระยะไกล นะสุขระยะใกล้นี่เป็นสุขกอไก่ นะสุขไม่เนี่ยแหละได้เงินมาเดี๋ยวก็หมดได้รถมาเดี๋ยวก็พังได้เมียมาเดี๋ยวก็จากเดี๋ยวก็ต้องตายเมียไม่ตายเราก็ตายลูกมาลูกก็ต้องตายเราก็ต้องตายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันวนเวียนอยู่อย่างนี้มันเหมือนลิเกละครเล่นกันชั่วคราว ที่หลวงตาท่านบอกว่า โลกนี้มันคือโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำตามทีท่าตามลีลาของบทละคร บางทีก็สุขบางทีก็เขา ตายแล้วจากนะ มันก็จากกันไปนะฮะนี่ก็คือบทละครของชีวิต คือท่านก็ว่าไว้ยาวนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของ ความตายความแก่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับเด็กเลี้ยงโคเนี่ย มันมันไล่เราไปเรื่อยเมื่อเราถูกไล่เนี่ย เราทำไมอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกว่าอย่าให้เวลามันไล่เราอ่ะ มากินเราเราต้องกินเวลาท่านพุทธทาสบอกท่านเราต้องกินเวลาการกินเวลาคือทำทุกเวลาให้เป็นประโยชน์ให้มันเป็นบุญเป็นกุศล จิตอย่าไปวอกแวกอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้ในวรรคแรก วรรคต่อไปท่านบอกอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จงดูร่างกายที่ว่าสวยงามนี้เถิด เต็มไปด้วยแผล สร้างขึ้นด้วยกระดูก มากด้วยโรค มากด้วยความคุ้นคิดปรารถนาหาความยั่งยืนถาวรไม่ได้เออ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ นี่ก็อุปมาอุปไมย ดูร่างกายที่สวยงามเนี่ยเต็มไปด้วยแผลเห็นไหม ร่างกายนี่เรากินเข้าไปแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอย่างที่คนจีนบอกว่าโรคภัยเข้าทางปากแต่กรรมอะไรนะ โรคภัยเนี่ยเข้าทางปากแต่ภัยพิบัติเนี่ยมันออกจากปากเนี่ย ดูร่างกายสวยงามเต็มไปด้วยแผลสร้างขึ้นด้วยกระดูก มากด้วยโรคมากด้วยความคุ้นคิดปรารถนาหาความยั่งยืนถาวรไม่ได้ ชัดไหมครับคือท่านให้ดูร่างกายที่ว่าสวยงามผู้หญิงก็ต้องไปเอาเมคอัพต้องทำหน้าเหลาคางเหลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วแต่จะไปทำ ก็ตามเรื่องตามราวของคนมีตังคนมีเงินก็อยากจะสวยแต่คนจะสวยสวยน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานนะคนจะรวยรวยทานใช่บ้านโตเนี่ยเขาก็บอกไว้ เพราะฉะนั้นคุณจะแต่งยังไงก็แล้วแต่อย่าไปโกหกธรรมชาติเสียเงินเสียทองก็เปล่าไม่มีประโยชน์ หลายคนแต่งซะสวยเลยอยู่ด้วยกันมันก็ไม่เพราะจิตใจมันอยู่ข้างในไงแต่งใจเราดีกว่า มันไม่มี สถานที่ตกแต่งใจได้เท่ากับวัดวาที่เขาปฏิบัติธรรมหรือที่พระท่านสอนพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ อันนั้นน่ะแต่งจิตแต่งใจไม่ได้แต่งหน้าแต่งหน้าไปก็อย่างนั้นแหละสวยก็จริงแต่มารยาทกิริยาพฤติกรรมไม่ได้เรื่องมันก็อยู่กันไม่นานเหมือนกันคนสวยมันก็ผัวก็ไม่เลิกอะสิหรือคนหล่อเมียมันก็ไม่เลิกอะสิแต่บางคนหล่อแล้วตีเข่าเขย่าศอก บางคนเมียสวยอ้าวแต่ว่าทำผิดศีลธรรมอยู่เรื่อยๆเลยชอบมีกิ๊กกักอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปไม่รอดมันมันไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นร่างกายที่สวยงามพระพุทธเจ้าบอกว่าประกอบไปด้วยกระดูกกระถุกระดูกกระถุงหนัง แล้วก็มีน้ำน้ำก็คือเลือดอยู่ในร่างกายเนี่ยเอาถุงออกน้ำก็กระจาย กระดูกกระเดอก็มองเห็นมันก็น่าเกลียดอุจจาระแล้วก็มีถุงมาให้ใส่หน่อย ขาขึ้นมานี่ถุงใส่เท้าเอาใส่แขนหน่อยใส่หัวกะโหลกหน่อยไม่งั้นกะโหลกสมองไหล เนี่ยถุงมันก็นั่นมาแต่พอหมดอายุไข ขึ้นกองฟอนแล้วพอเผาแล้วก็ฟีก็ไปแล้วไอ้ธาตุน้ำก็ลอยธาตุลมก็ลอยธาตุน้ำก็ระเหยไปเหลือแต่ธาตุดินเป็นกระดูก อยู่ไปอยู่ไปไอ้กระดูกเนี่ยมันก็กร่อนไปเรื่อยก็ลงดินไปกลับคืนสู่สภาพเดิม เนี่ยมากด้วยโลกมากด้วยความคุ้นคิดไปหาความยั่งยืนถาวรไม่ได้ อันนี้อนิจจัง พระพุทธเจ้าให้เปรียบเทียบเป็นอนิจจังว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้น ไอ้ร่างกายยาวานาคืบกว้างศอกที่พ่อแม่ให้มา หรือบางคนบอกพระเจ้าให้มาหรือพ่อพ่อแม่นั่นแหละนะให้มาเนี่ยเราเอาร่างกายยาวา หนาคืบกว้างศอกเนี่ยไปทำบุญทำกุศลไม่ดีหรือ ในศาสนาพุทธเนี่ยบุญกับกุศลเท่านั้นแหละทำไปกุศลแปลว่าฉลาดบุญแปลว่าชำระล้าง จิตใจให้ใสสะอาดแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความ ถูกต้องตามทำนองคองธรรม ทำแค่นี้ทำไปเรื่อยเรื่อยใครจะว่าไงก็ช่าง พอตายไปแล้วเนี่ยมันไปวัดกันที่ภพภูมิมันมีสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะหรอกชั้นพรหมยี่สิบนั่นพระสงฆ์องค์เจ้าเกจินั่นนะครับไปอยู่ตรงนู้นนะฮะต่อมาสวรรค์ก็ยังมีหกชั้นก็ยังมีเกี่ยวกับกามเนี่ยกินอะไรก็ไม่ต้องกินเพราะว่ามันเป็นอาหารทิพย์ นะแต่ว่ามนุษย์นี่แหละ กินได้ลาบน้ำตกส้มตำอะไรเนี่ย ทำบุญก็ได้เทวดาทำบุญไม่ได้พรหมทำบุญไม่ได้สัตว์เดรัจฉานทำบุญก็ยากแต่มนุษย์เนี่ยทำบุญได้เยอะ ทำได้มากกตัญญูนี่ก็ได้บุญกตัญญูพ่อแม่ทำบุญกับพ่อแม่ทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรต่างๆมันก็จะมีวิธีการ ที่ท่านเปรียบเทียบตามสเต็ปตามขั้นตอนไว้นะครับ นี่ร่างกายเราเปรียบเทียบพระพุทธเจ้านั่นก็เปรียบเทียบอย่างนี้เห็นชัดนะครับ อีกวรรคหนึ่ง ในธรรมบทพระพุทธเจ้าตรัสว่า แน่นอนคนตนีไม่มีโอกาสไปเทวโลก คือโลกของเทวดานั่นแหละ แน่นอนคนโง่ไม่สรรเสริญการให้ แต่คนฉลาดยินดีให้ทาน นี่แหละที่บรรดาเนี่ยเขาได้รับสุขในปรภพคือภพหน้า เออ นี่ไงใครอยากจะให้พ่อแม่ตัวเองไปภพภูมิที่ดีให้ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญมาให้ทานเนี่ยให้ทำซะเลยทำซะเลย ทำตอนเป็นเป็นถ้าพ่อแม่อยู่นี่เป็นเป็นดีพระสงฆ์องค์เจ้าตอนเป็นเป็นดีนะถ้าปล่อยให้ตายไปแล้วอุทิศส่วนกุศลเนี่ยมันลอยลม ถ้าท่านไม่ได้เกิดเป็นเปรตก็ไม่มีทางได้นะแล้วเปรตก็ต้องเป็นเปรตชนิดเดียวเท่านั้นนะผมก็จำไม่ได้ นะเปรตทั่วไปนี่ก็ ไม่ได้ เปรตชนิดเดียวที่ทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหมูแมวมันก็มีชาวบ้านเขาก็เลี้ยง เกิดเป็นเทวดาก็อิ่มทิพย์ไปเกิดเป็นพรหมก็ไม่ต้องเป็นทิพย์ทั้งนั้นนะก็เป็นสัตว์เดรัจฉานก็กินไปควายก็กินหญ้าไปเสือก็กินเนื้อเกิดเป็นเสือก็บาปแล้วก็บาปอีก เกิดเป็นปลาก็ถูกเขากินไปเนี่ย เพราะฉะนั้นคนตนีไม่มีโอกาสไปเทวโลก เห็นไหมตนีนี่ก็เป็นหนึ่งในสิบหกตัวละครที่เขาเรียกว่าสนิมในใจ ตนีทีเหนียวนะสำคัญนะคนมีตังเยอะเนี่ยตนีทีเหนียวคนจนก็ตนีก็มีนะไม่อยากจะให้ได้มาไม่อยากจะให้ ก็ในเมื่อเราเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย พูดตรงๆเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีแต่ตัวล่อนจ้อนเนี่ยของจริง พอตายไปใครจะว่าเลยแต่งตัวโอ้โห เป็นในพลแล้วจะแต่งไม่ใช่พอเป็นศพเนี่ยไม่ได้แต่งตัวเขาเอาเครื่องแบบอยู่ข้างนอก ข้างในก็มีผ้าขาวที่มัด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 พอใส่โลงเสร็จแล้วโลงสวยๆเขาก็เอาออกอีก เอาโลงแท้ๆที่ก็เผาได้ไม่กี่ตังค์เนี่ยยัดเข้าไปในกองฟอนยัดเข้าไปในที่เขาเผา แล้วก็เร่งไฟให้แรงก็ฟึบเดียวหายไปแล้ว ทั้งชีวิตเลยโอ้โหกูแน่กูใหญ่กูเยี่ยมกูยอดกูมีคนมาคารวะอย่างงู้นอย่างนี้ พอเข้ากองฟอนแล้วไม่เหลืออะไรเลยบาทเดียวใส่ปากมีร้อยล้านแสนล้านหมื่นล้าน ไม่ว่าจะไปเอามาด้วยถูกกฎหมายถูกผิดกฎหมายผิดศีลธรรมไม่รู้ นะใส่ปากบาทเดียวสับไปเลยยังเอาไปรับประทานซะเลย ไม่มีอะไรที่ตามเราไปได้นอกจากบาปบุญเท่านั้นเองบาปบุญคุณโทษเนี่ยขอเตือนขอบอกขอฝากว่าให้ทำแต่ความดีอะไรที่มันไม่สาหัสสาการแบ่งปันได้ก็แบ่งเห็นขอทานก็ให้เขาไปเพราะว่าเราก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นขอทาน เห็นเขาตกทุกข์ได้ยากก็แบ่งปันให้เขาแบ่งความทุกข์ไปเนี่ยให้คนที่ควรจะให้เนี่ยทำทานควรที่จะให้คนที่ควรจะให้แล้วเราก็จะมีความสุขนี่ก็คือเรื่องราวของ ธรรมบทที่เอามาฝากกันในวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ